ท่านชอบอดอาหาร ฉันไปหยุดไป <coughs> เป็นนิสัยของท่าน นิสัยหลวงตาวัดป่าบันตาดนะ อดอาหารกินบ้างไม่กินบ้าง ในการสร้างเมรุของท่านก็มีเวลาอีก2 วันนะ21 22 23นี่ก็ไม่ต้องไปนับหรอกอีก2 วันต้องเสร็จ ไม่เสร็จก็ทำมาทั้งวันทั้งคืนแหละ ไม่ต้องนอน เดี๋ยวจะไม่เสร็จนะ <coughs> แต่ว่า ถ้าฝนตกทำไม่ได้นะฝนตกทำไม่ได้ แต่ฝนไม่ตกทำได้ <coughs> ทำเมรุแบบพิเศษให้ท่าน ทำให้ท่านดีๆนะ <coughs> ท่านก็เป็นพระเถระผู้ใหญ่ <coughs> รูปหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา70 ปี 50 พรรษา ครูบาอาจารย์ที่จะมาร่วมงานศพท่าน <coughs> ก็ไม่น้อยนะ <coughs> ที่จะมาเผาศพท่านนี่ก็ไม่น้อย เตรียมจตุปัจจัยไว้ถวายครูบาอาจารย์ เตรียมผ้าไตรจีวร เตรียมปานะปนมัต เตรียมที่นั่งที่พักนะ อย่างบางองค์ ท่านมาพักหลวงปู่จือ ชัยภูมิหลวงปู่ประเสริฐเครื่องในอุบลอย่างนี้ ท่านเคยธุดงค์ด้วยกัน เตรียมสถานที่เอาไว้ มาพักกันก็จะได้ มีที่พักสะดวก <coughs> แล้วก็ที่แน่ๆก็ เจ้าคณะจังหวัดอุบลเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุทธ์ เจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิธรรมยุทธ์ ท่านเจ้าคณะภาค 11นะ รองภาค 11นะ ท่านก็ มา ร่วมงานศพท่านพระครูชัยเดชชัยเขตคณานุรักษ์ หรือหลวงปู่ฤาษีนะ <coughs> ในการเตรียมงานเตรียมการของท่านก็ เตรียมไว้นะ โดยเฉพาะเมรุเผาศพนะ ฝนก็ตกดีดี เอาหัวจิงไข่ ขึ้นตั้งป่าหลายหัวแล้วก็บ่ได้ผล อาจารย์ล้านนะ อาจารย์ล้านหอบแต่หัวจิงไข่ไป สีป่าเจแดอยู่หันนะฝนตกใส่แลนหนีก่อนมูล <coughs> ถ้าตกคืนดีนะแสดงว่าได้ผลนะหัวจิงไข่เนี่ยได้ผลนะ เพราะถ้าไม่ตกกลางวันถือว่าได้ผลนะ ตกกลางคืนก็พอ <coughs> นี่น่าจะเริ่มงานกันแล้วเนี่ยทางหน้างานนู้นท่านวิน น่าจะ <coughs> นำหมู่คณะ <coughs> ทำงานนะ ท่านวินนี่คล่องนะพระที่คล่องตัว แต่ครอบครัวท่านก็พร้อม ท่านวินเนี่ย นี่แจ้งมาเมื่อเช้านี่บอกท่านวินก็บอกทางครอบครัว ร่วมบุญถวาย จตุปัจจัยก่อนหน้านี้ก็ทำบุญมารอบหนึ่งแล้วนะ เห็นว่าวันนี้นะ คุณโยมสมชายซึ่งเป็นพ่อของท่านบินหรือว่าพระปงปนต สุธีโรเนี่ย <coughs> ท่านอยู่วัดสวนกล้วยจังหวัดเลยวัดสวนกล้วยเราก็เคยไป นะวัดสวนกล้วยเราเคยไปบ้านสวนกล้วย จังหวัดเลย ท่านอยู่กับหลวงปู่จันเรียนคุณวโรธรรมสหาย ท่านก็แยกไปอยู่สวนกล้วยจังหวัดเลย แต่ก่อนท่านบวชเนรเนี่ยเราก็ยังเห็นอยู่มาบวชเนรกับหลวงปู่ฤาษีที่วัด สารวันนะ ทีนี้ท่านทราบว่าหลวงปู่ฤาษีป่วยท่านก็เลยมาเยี่ยมมายามมาอุปถาก หลวงปู่ฤาษีก็เลยตาย ต่อหน้าต่อตาท่านวินนี่แหละ เรียกว่ามีพระอุปถากอยู่เคียงข้างนะ ละสังขารก็ท่านวินเนี่ยดูอยู่นะ ท่านวินก็วันนี้ก็ร่วมบุญมาอีกนะ เพื่อถวายครูบาอาจารย์พระเถระนะพวกเรา ก็อนุโมทนากับครอบครัวของ ท่านวินหรือครูอาจารย์พระอาจารย์วินหรือว่าพระปงปนตเนี่ย ท่านก็ ตั้งใจ ที่จะร่วมบุญงาน ท่านพระครูชัยเขตให้สำเร็จนะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น เบอร์หนึ่งที่ร่วมบุญเข้ามา มากกว่าผู้อื่นนะ มากกว่าผู้อื่น ไม่ต้องเอาพระอาจารย์นะพระอาจารย์นี่ทำอยู่แล้ว ทำทุกอย่างอยู่แล้ว <coughs> ทำให้หลวงปู่ฤาษีทุกอย่างอยู่แล้วนะ พอทำบุญงานศพนี้ เป็นล้านนะ เป็นล้านนะไม่ใช่เป็นแสนเป็นหมื่นนะ ท่านบินเมื่อเช้านี้ก็เห็นท่านต๋องบอกว่า ร่วมทำบุญมาอีกนะสาธุกับท่านท่านร่วมมาอีก 200,000 บาทสาธุดังๆ นอกจากนั้นก็คุณโยมธวัชชัยฉัตรพรลือชัยเดี๋ยวก็คงร่วมบุญมา คนนั้นคนนี้นะร่วมบุญ เพราะว่าครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่แล้วก็ตั้งใจเป็น มรณทานคือทานแห่งการตายนี่ ของท่านพระครูชัยเขตนะเรา ตั้งใจถวายทานให้ท่านนะ ทำบุญให้ท่านอย่างเต็มที่เลยนะ เรานี่เต็มที่อยู่แล้วนะ <coughs> เราก็ไม่อยากไปใช้เงินของหลวงปู่ฤาษีท่านก็มีเงินฝากอยู่ นิดหน่อย เอาไว้ใช้ที่วัดป่าภูผาประดู่ ที่เหลือทางเราก็จัดเองแจงเอง กันที่นี่นะ เอาแต่สังขารท่านมาบำเพ็ญกุศลถวายทำให้ท่าน ส่วนจตุปัจจัยก็ไม่ได้เอาของท่านเลยนะ ไม่ได้เอามา เลยสักบาทสักตังก็ไม่ได้เอา ทางเราเนื้อจัดแจงให้ท่าน ลูกศิษย์ลูกหาทุกคน จัดแจงถวายท่าน นี่ก็เตรียมนะทีมเตรียมการก็เตรียมการอย่างดีนะ เตรียมจตุปัจจัยใส่ซองเตรียมไว้หมดแล้ว เตรียมเงินไว้ <coughs> ใส่ซองไว้นะรวมแล้วก็ 5-6 แสนบาทเหมือนกันที่เตรียมใส่ซองไว้นี่ ที่จะถวายครูบาอาจารย์ที่มาร่วมงาน ของปู่ฤาษีหรือพระครูชัยเขตนะ ก็ทำให้เต็มที่ ยังมีอื่นๆอีกที่จัดถวาย <coughs> มันก็ต้อง มีหนังสือถวายครูบาอาจารย์เนี่ยก็ต้อง พึ่งพวกคุณสุนันท์กันตวงศ์พวกปากช่อง ต้องมาห่อหนังสือให้อีก70 ชุดนะเท่าที่เรามี เป็นที่ระลึกนะ <coughs> เดี๋ยวทำสติกเกอร์ติด ที่ระลึกในงาน พระราชทานเพลิงศพท่านพระครูชัยเทศคณานุรักษ์ หลวงปู่ฤาษีภูริจิตโต ก็ต้องทำอีก70ชุดนี้ต้องให้ พวกคุณสุนันท์กันตวงศ์พวกปากช่องเขาเคย ทำริบบิ้นห่อหนังสือได้ดีนะ อันนี้ก็ให้รีบมานะจะได้จัดทำ หนังสือเรามีอยู่ <coughs> ครูบาอาจารย์ก็จะได้รับหนังสือนี้ไป หนังสือนี้หาไม่ได้แล้วนะหนังสือเราที่เขียน เอาโพสต์ขายเล่มละ 5,000 ทุกวันนี้ หนังสือที่เราเขียน เล่มละ 5,000 มันเป็นหนังสือหายากไปแล้วไม่ว่าเป็นประวัติท่านพ่อลี ประวัติองค์หลวงตา ประวัติหลวงปู่เจี๊ยะประวัติหลวงปู่ลีผาแดง โอ้ยหลายองค์นะเยอะ อันนี้พูดอย่างนี้ก็ลืมไปเลยท่านรองผบ.ตร.หรือว่าโยมพี่เด่นนะ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ทวง วันนั้นมาทอดพระป่า โยมพี่โยมพี่เดี๋ยวจะจัดหนังสือที่ อาตมาเขียนให้นะพอท่านจะกลับในหนังสือผมเหล่า ท่านทวงเนี่ยพอพูดหนังสือเนี่ยนึกได้เลยเนี่ย ต้องฝาก ผู้การเอไปละให้เอาไปให้ท่าน <coughs> เนี่ยพอพูดถึงหนังสือลืมเลยว่าท่านทวงหนังสือเรา ที่เราเขียนท่านรองเด่น นี่การทำบุญให้หลวงปู่ฤาษีนี่ก็ อาตมาก็พาทำพระอาจารย์พาทำ แล้วก็โชคดีที่มีครูจันทร์สุรานนี่แหละมาท่าน ช่อท่านจันช่อ นะแล้วก็ท่านวินเข้ามาท่านประดิษฐ์เข้ามา ก็เลยทำให้งานนี้ทำได้สะดวกยิ่งขึ้น โดยเฉพาะครูจันทร์สุรานมาท่านไป ดูเองอะไรเองหมด ช่วยทำทุกอย่าง ช่วยเร่งมาให้เร่งมือทุกอย่างให้งานสำเร็จ ไม่เพียงแต่เมรุเท่านั้น เรายังมีเพิ่มเติมห้องน้ำ หรือที่นั่งพักพระเถระบริเวณแถวห้องน้ำสถานีนั่นอีก จะมีการเทปูนเทอะไร ขัดมันพื้นตรงนั้นต่อไปอีก ก็หลายขนาดทีเดียวที่ทำงานอยู่ตรงบริเวณนั้น ก็สั่งของทุกวัน เพื่อจะให้งานสำเร็จในวันนี้ก็บอกคุณโยมปุญญวัฒน์มาต่อเรื่องถังแซก เพื่อจะให้ห้องน้ำครูบาอาจารย์สะดวกที่จะแก่ ครูบาอาจารย์ของเราท่านมีอายุพรรษา มากกันทั้งนั้นนั่นก็ให้สะดวกในการเดินการเข้าห้องน้ำห้องส้วม พวกนี้สำคัญมากนะ ในวันนี้ก็จะไปอำนวยการดูสถานีตรงนั้นแหละ พระอาจารย์ก็อยู่ตรงนั้นหนังสือก็สั่งพิมพ์ไปแล้ว ซึ่งเวลามันอยู่แค่นี้เราก็ตรวจทานอะไรไม่ไหว แค่นั่งคีย์นั่งพิมพ์เราก็ไม่ไหวแล้วโชคดีมีหลายคนที่เขาพิมพ์ หนังสือได้อย่างเช่นโคสิตาเนี่ยก็คีย์หนังสือเก่ง ช่วยพิมพ์ช่วยถอด ทางเราก็นั่งเรียบเรียงอะไรต่อมีอะไรตรวจทานให้คนนั้นคนนี้ตรวจทานช่วย เราเองบ้างอะไรบ้าง จับโน่นใส่นี่จับนี่ใส่นั่นก็เป็นหนังสือให้ท่านหนึ่งเล่ม คุณตู่รัชดาวันก็ไปจ้างภาพช่างภาพ วาดภาพปกให้ ได้ภาพปกมานะ เอาข้างในนั่นก็เอานู่นอันนี้ใส่เข้าไป เรื่องราวของท่าน รุมบตุ้มอยู่ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นหนังสือหนึ่งเล่ม116หน้า เป็นพ็อกเก็ตบุ๊กนะ มีสีสีบางส่วนขาวดำบางส่วน ทำเป็นหนังสือให้ท่าน เพื่อผู้คนจะได้อ่านได้ดูได้ รู้จักท่านยิ่งขึ้น อันนี้ก็ทำถวายท่านจริงๆนี่ก็บอกบุญไปทั้งหนังสือบอกบุญไปทั้งงานศพของท่านเมรุของท่าน บอกบุญไปทั้งเจ้าภาพ พุทธมนต์เจ้าภาพบังสุกุลนะ แต่ตอนนี้ของ ท่าน <coughs> ท่านอาจารย์บินหรือว่าท่านปงปนด สุธีโรนี่ท่านก็บอกโยมพ่อของท่าน <coughs> ซึ่งโยมพ่อของท่านก็เป็นอุปถาก หลวงปู่ฤาษีนี่นะ มานานคุณโยมสมชายเนี่ย เขาก็นับถือตามท่านมานาน ก็น่าว่าท่านก็มีบุญของท่านทุกอย่าง ทำให้งานนี้ จัดได้แล้วก็ สำเร็จได้ด้วยบุญของ หลวงปู่ฤาษีเอง นี่แหละด้วย เป็นสำคัญ เราก็จะได้จัดแจงให้เรียบร้อยทุกอย่าง ทุกคนก็ต้องได้ไปช่วยกัน วันนี้ก็จะเคลียร์สถานีพวกแม่ชีคนไหนว่างก็ขึ้นไป เลยหลังจังหันนี้นะขึ้นไปไม่ต้องให้ตาม ไปเคลียร์เราดูสถานีเราจะเอาของบางอย่างออกจากที่นั่นให้สะอาดสะอ้าน เพราะว่าสถานที่ตรงนั้นครูบาอาจารย์ท่านจะต้องไปเข้าห้องน้ำที่นั่น ไปนั่งพักที่นั่นวันนี้ก็จะเริ่มมีการกางเต็นท์ กันแล้วในวันนี้นะ วันพรุ่งนี้ก็คงจะมีผูกเต็นท์ผูกอะไรแล้วก็คงติดต่อวัดต่างๆที่เขาผูกกันอยู่แล้วมาผูก ว่าจ้างกันไป จะมีการซื้อผ้าระบายลูกไม้มาติดตั้งที่เมรุของท่าน ทีมดอกไม้ก็คงมาดูดอกไม้ที่จะเตรียม ให้งานศพของท่านมีดอกไม้ ทีมที่จะดูพวกบายศรีพวก อะไรต่อมีอะไรก็คงต้องมาดูถวายให้ท่าน นั่นก็ต้องฝาก พวก โพเงินจรัสนะที่ทำบายศรี <coughs> ทำให้ท่านถวายท่านสัก อันสองอัน <coughs> เป็นบายสีดีๆหน่อย บูชาคุณของท่านก็ต้องฝากทั้งแม่สานิตไป เพราะพวกเงินจรัสเนี่ยพวกนี้เขาก็ไม่ค่อยว่างเขามีงานของเขาเยอะ แต่ก็บอกไปนะเรามีลูกศิษย์ <coughs> ตรงนั้นตรงนี้ เราก็บอกไปให้ทราบ บอกไปให้รู้ จะได้มาร่วมบุญกันกับ <coughs> สังขารของท่าน กับท่านพระครูชัยเขตคณานุรักษ์นะ ในผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันนะ มีใครถวายอะไรไหมนะจะให้พรแล้วนะ เมื่อกี้มาจากไหนเห็นหอบหิ้วอะไรกันมา เอามา <coughs> มาเลย นะเรานั่งอยู่ข้างล่างนั่นแหละไม่ต้องขึ้นมาผู้ชาย มาเอาผ้านี้ไปให้ผู้หญิงนี่ทำบุญ นั่นนะผู้ชาย เนี่ยดึงผ้าตามาไปตรงนู้นเนี่ยดึงผ้าเนี่ยนะ ดึงผ้านี้ไปผู้หญิงก็จะได้ถวายได้ เนี่ยผ้าวิเศษผ้าของอาตมาผ้าวิเศษนั่นนะ ประเคียนอะไรก็ต้องผ้านั่นแหละเลยนั่นแหละ นั่นแหละวางบนผ้าวางบนผ้าเลย มาจากไหนล่ะ
มาจากในเมืองโคราชค่ะ
จากในเมือง
ค่ะหลังเดอะมอลล์ค่ะ
หลังเดอะมอลล์ อยู่หลังเดอะมอลล์เพราะว่าน้ำท่วมไหม
จ้าท่วมค่ะ
ใช่ไหมมันมีคลองนะตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีโรงพยาบาลกรุงเทพก็มีคลองใช่ไหมถัดมานั้น มีคลอง ญาติธรรมมาจากหลังเดอะมอลล์โคราชอาสาธุดังๆอันนี้ปลูกเองแล้วว่าซื้อเข้ามา
มาจากตลาดค่ะ
จากตลาดนะ
แล้วก็เลยแวะซื้อมา
เป็นบุญแล้วล่ะเป็นบุญแล้ว อันนี้ลูกอะไรเนี่ย
พุทราค่ะ
พุทราเหรอ ก็เอาไปใส่ถาดใส่อะไรมันล้างๆสักหน่อยมาถวาย เอามาแล้วก็ถวายนี่ทำบุญแล้วยังไงล่ะ นั่นแหละส่วนส้มนั้นก็ใส่ถาดมาเลย ส่วนพุทราก็ต้องล้างก่อน ล้างก่อน ไปดูถาดดูตรงโน้นตรงครัวตรงนั้นเห็นไหมดู รัศมีดูแนะนำเขาเขามาแล้ว อาจจะได้ชื่นใจในบุญกุศลของเขา รับพรเลยนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตดินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุ สัมเบปุเรนตุสังกปา จันโท ปัณณะระโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที ยุโก ภวะ อภิวาทนาสีลิสสะ นิจ จังวุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง บา ลังสัพพพุทธา นุภาเว นะสัพพธัมมา นุภา เว นะสัพพสังฆา นุภาเว นะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง นางรัตนานังอานุภาเว นะจตุรา ติสหัสสะธัมม ขันธา นุภาเว นะปิตกาตยา นุภาเว นะจินสาวกา เบเต โร กาสัมเบเต พยาสัมเบ เต อันตรายาสัมเบ เต อุปัตตวาสัมเบ เต ดุนิมิตตาสัมเบ เตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโก สิริวัฏโกยสวัฏโกบาลวัฏโก วันวัฏโก สุขวัฏโก โห ตุสัพพดาดุกโรกปยาเว ลาโส สัตุจุปัตตวา เนกา อันตรายาปิวินาสันตุจะเต จะสาจยสิทธิชนัง พังโส ทิภกายังสุขังบาลังสิริอายุจวันโน จะโบ กังบุติจยัสวาสตวาสาจะอายุจะจีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก บันเดวตาสัมบบุทธา นุภาเวนัสดาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพ พลังราคันตุสัพพเดวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสดา ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเดวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสดาโส ทิ ภาวันตุเต